สวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้จัดทำคลิปนะครับต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของอบท.และก็แผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาจนถึงวันนี้นะครับ ผมก็จะนำเสนอนะแผนพัฒนาการศึกษาของเทศบาลตำบลเทพานะครับ เป็นตัวอย่างให้กับทุกคนนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างหน้าปกแผนพัฒนาการศึกษานะครับ 66 ถึง 70 นะครับของเทศบาลตำบลเทพานะครับ สารบัญนะครับก็จะมีอยู่ 5 บทด้วยกันนะครับ บทนำผลการจัดการศึกษาในรอบแผนที่ผ่านมา ยุทธศาสตร์และกลยุทธ์ บัญชีโครงการนะครับ และก็การติดตามและก็การประเมินผลนะครับ การนำแผนพัฒนาการศึกษาไปสู่การปฏิบัตินะครับ ภาคผนวกนะครับก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ ก็จะประกอบด้วยประกาศแต่งตั้งนะครับคณะกรรมการการศึกษานะครับของเทศบาลมติเห็นชอบนะครับ ซึ่งเป็นรายงานการประชุมนะครับของคณะกรรมการ และก็สุดท้ายนะครับ ประกาศใช้แผนพัฒนาการศึกษานะครับ และก็เราสามารถที่จะเพิ่มเติมนะครับในส่วนของคณะผู้จัดทำนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่านะจากการประเมิน LPA ที่ผ่านมานะแผนพัฒนาการศึกษาทั้งของอปท.เอง และแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษาเนี่ยก็จะนำมาเป็นตัวชี้วัดนะครับ มีคะแนนให้ด้วยนะพูดง่ายๆพูดสั้นๆนะครับ ต่อมาเข้าสู่นะครับเนื้อหาบทที่1นะก็จะเป็นเรื่องของบทนำนะครับ กล่าวสรุปโดยย่อนะครับของที่มาของวิสัยทัศน์นะครับว่าเราได้มาอย่างไรนะครับสำหรับวิสัยทัศน์นะครับ ซึ่งวิสัยทัศน์ของผมเองเนี่ยก็ผ่านคณะกรรมการได้ทำการเสนอแนะนะแล้วก็ปรับปรุงนะครับจนกระทั่งตกผลึกนะครับเป็นวิสัยทัศน์นะครับ ต่อมาก็เป็นพันธกิจนะครับ 1 2 3 เป้าประสงค์นะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้าง และก็ต่อมาครับเราก็นำมาเขียนเป็นตัวชี้วัดนะครับ ข้อมูลปัจจุบันนะครับร้อยละเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อสังเกตนะเราก็จะเห็นได้ว่าเกณฑ์การประเมินทุกข้อนะครับ ก็พยายามปรับนะครับให้ค่าเป้าหมายนะครับ ก็พยายามปรับนะครับให้อยู่ในร้อยละ 80 นะเพราะว่าหมายถึงผ่านเกณฑ์การประเมินนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราตั้งต่ำๆไว้นะครับ บางครั้งก็อาจจะไม่เป็นการท้าทายนะให้กับเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะการตั้งเป้าประสงค์นะครับ ตัวชี้วัด และก็ข้อมูลปัจจุบันนะข้อมูลเบสไลน์ และก็ค่าเป้าหมายนะครับของแต่ละปีตั้งแต่ปี 66 ถึงปี 70 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดตัวชี้วัด ซึ่งเราก็ใส่นะครับทุกข้อนะครับลงไป ขอบเขตความหมายหน่วยวัดนะครับค่าเป้าหมาย วิธีการคำนวณนะครับ ข้อมูลปัจจุบันแหล่งข้อมูล และก็ความถี่นะครับในการรายงานข้อมูลนะครับ อันนี้ก็ใส่ไปทุกข้อเลยนะครับ บทนำก็เสร็จ บทที่2นะครับก็จะอธิบายถึงผลการจัดการศึกษานะครับในรอบแผนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งของผมเองเนี่ยก็ได้ สรุปนะครับว่ามียุทธศาสตร์และกลยุทธ์อะไรบ้างนะครับ และก็ประกอบด้วยโครงการอะไรบ้างนะครับสำหรับรอบแผนที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่เราสามารถจะอธิบายได้นะครับนั่นก็คือชื่อโครงการวัตถุประสงค์นะที่ตั้งไว้และก็ผลการดำเนินงานนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จากที่ประชุมนะครับคณะกรรมการเนี่ยก็เสนอแนะนำให้เราอธิบายนะครับผลการดำเนินงานนะว่าเราได้ดำเนินการอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก็ให้เห็นนะข้อมูลเชิงคุณภาพ และก็ข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ ซึ่งคณะกรรมการก็ได้เสนอแนะแล้วก็ผมก็ได้ปรับแก้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของผลการดำเนินงานนะครับในรอบแผนที่ผ่านมานะครับสำหรับโครงการและก็กิจกรรมต่างๆนะครับ บทที่3นะครับก็จะเป็นในเรื่องของยุทธศาสตร์นะครับและก็กลยุทธ์นะครับเทศบาลตำบลเทพาเนี่ยก็จะมียุทธศาสตร์และกลยุทธ์นะครับในปีงบประมาณ 66 ถึง 70 นะครับดังนี้ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแต่ละที่นะครับว่าจะกำหนดยุทธศาสตร์และก็กลยุทธ์อย่างไรนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันนะครับ บทที่4นะครับซึ่งเป็นบัญชีโครงการนะครับหรือว่ากิจกรรมนะครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยในส่วนของโครงการนะครับและก็งบประมาณก็ต้องผ่านที่ประชุมนะคณะกรรมการแผนนะร่วมกันพิจารณานะครับความเหมาะสมนะว่าโครงการนี้งบประมาณเท่านี้มีความเหมาะสมหรือไม่นะครับซึ่งของผมเองเนี่ยก็ได้ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการการศึกษานะของเทศบาลนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อให้การคำนวณถูกต้องนะครับก็แนะนำนะไม่ใช้โปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณนะครับ อย่างเช่น Microsoft Excel เพื่อที่จะทำให้การคำนวณนะครับตัวเลขต่างๆ มีความถูกต้องนะครับแม่นยำนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าโครงการนะครับถึงแม้ว่างบประมาณ จะน้อยนะครับ แต่ว่าเมื่อรวมกัน 5 ปีก็เกือบ 40 ล้านนะครับสำหรับอบทเล็กๆนะครับ อย่างเทศบาลตำบลเทพาสำหรับเนื้อหาบทที่5นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการติดตามและประเมินผลการนำแผนนะครับ ไปสู่การปฏิบัตินะครับ ซึ่งเราก็จะมีการประเมินกิจกรรมโครงการนะที่ดำเนินการรอบ 6 เดือนนะครับ 1 ปีก็ 2 ครั้งนะครับ เราก็อาจจะเพิ่มนะในส่วนของคณะผู้จัดทำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบันทึกนะครับปะหน้าเพื่อที่จะประกาศใช้นะแผนพัฒนาการศึกษานะครับ 66 ถึง 70 ของเทศบาลนะครับ เนื้อหานะครับก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องอ้างอิงนะครับตามหนังสือสั่งการนะครับของกระทรวงมหาดไทยนะครับ และก็สุดท้ายนะนั่นก็คือสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะนั่นก็คือการประกาศใช้นะครับ ซึ่งของผมเองเนี่ยนะครับก็ประกาศใช้เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับ 2564 ซึ่ง แผนนี้นะครับก็จะนำไปใช้นะในการประกอบนะครับการประเมิน LPA นะครับซึ่งก็มีอยู่ตลอดนะครับ ซึ่งเราคงหนีไม่พ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องแผนนะต่างๆก็พยายามนะทำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะมีการใช้นะในปี 66 ถึง 70 นะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะคงจะเป็นประโยชน์นะครับในการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาปี 66 ถึง 70 นะครับของอปท.และสถานศึกษานะครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมคลิปนะครับตลอดที่ผ่านมานะครับทั้งหมด 20 คลิปที่ผมได้เผยแพร่นะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ